สวัสดีครับนี่ PCX นะครับหนึ่งสองห้า ไอ ทีนะครับอ่า มาติดตั้งกันขโมยนะครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยโอเค ครับก็รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวเขาก็จะหยุดของเขาเองนะครับถ้าไม่มีใครไปกวนอีกแต่ถ้ากวนอีก อ่านะครับแล้วก็สามารถสั่งปิดเสียงได้ อ่าปิดเสียงเวลาใครโดน ไฟจะขึ้นนะครับอ่าแต่จะไม่มีเสียงร้องนะครับ สบายใจได้ถ้า มีใครเอากุญแจมาเสียบหรือว่าเอาอันสิ่งแปลกปลอมมาเสียบนะครับ ดูกุญแจทำการสตาร์ทอ่าไฟเตือนแล้วนะครับ ช่วยช่วยบีบเบรกนิดนึงฮะ นะสตาร์ทไม่ได้นะครับ อันนี้คันนี้รู้สึก แบตจะอ่อนนะ
ต้องเปลี่ยนละ
อ่าแบตเขาจะอ่อนแล้วนะอ่า ชาร์จแบตใหม่ชาร์จแบตใหม่ ปกตินะครับอ่าสามารถสั่งที่ปรับที่รีโมทได้เลยอ่า โอเคแล้วก็จะมีสองสามฟังก์ชันนะครับสนใจยังไงติดต่อมาครับครับ